ยามแก่ชราเวลาของชีวิตก็เหลือน้อยลง ทรัพย์สินเงินทอง สมบัติพัสถาน ชื่อเสียงที่โด่งดังในสังคม ไม่อาจช่วยอะไรได้ในยามใกล้จะหมดลมหายใจ มีแค่ระบบภูมิคุ้มกันในตัวเองเท่านั้นที่จะเข้าใจและช่วยเหลือคุณได้ หน้าที่ของชีวิตคือการรักษาลมหายใจนั่นเอง เงินทองที่สะสมมาหรือหามาได้ ควรที่จะแบ่งปันจัดสรรมาเป็นค่าใช้จ่ายในการดูแลสุขภาพของตัวเองบ้าง คนที่มีสุขภาพแข็งแรงดี คือคนที่ไม่เจ็บป่วย คนที่ไม่เจ็บป่วย คือคนที่มีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง คือภูมิคุ้มกันที่มีข้อมูลของภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติ เข้าใจภูมิคุ้มกันหมั่นดูแลสุขภาพเพื่อรักษาลมหายใจให้ได้นานที่สุด ด้วยความปรารถนาดีจากผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ ผลิตภัณฑ์ภูมิคุ้มกันธรรมชาติที่คุณควรได้ใช้